ดึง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  ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาใส่เบ็ดคนเดียวนะครับผม ทีมงานติดธุระกันหมดครับ ว่างๆก็เลยมาหาใส่เบ็ดคนเดียวที่คลองหน้าหมู่บ้านเนี่ยครับผม โซนนี้เป็นดงหญ้าคารกๆเลยนะครับผม แต่น้ำมันขึ้นครับผม มีช่องว่างให้เสียบเบ็ดอยู่ครับ ก็เลยลองใส่ดูครับผม คลองตรงนี้มันเป็นคลองหน้าหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นไปด้วยกันครับผมตอนค่ำๆเดี๋ยวเจอกันช่วงค่ำๆครับผม คันนี้ครับผม ใส่ยังไม่ทันเสร็จครับโดนซะแล้วครับผม มาลุ้นครับว่ามันเป็นปลาอะไรครับ ตั้งแต่หัววันเลยนะครับผม ปลาหมอครับผม โอ้โห ตัวแรกปลาหมอเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม มายามเบ็ดกันครับผมไปครับลุยครับลุย คันแรกก็ไม่โดนนะครับ เงียบกริบเลยครับ คันนี้มันจะมีดึงครับผม ยังโยกอยู่ครับยังโยกอยู่ครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้โหขาด อะไรขาดดังปึ๊ดเลยครับ ปลาดุกครับ โยกโยกครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ครับผม มาครับผม มีดึงอยู่ครับตรงนี้ โอ้โหพัน ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ปลาดุกครับ ลากเลยครับลากเลย โอ้โห ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ครับ ว้าวใสสวยอยู่นะครับตัวนี้ ตอนออกมาใส่เบ็ดนะครับ เห็นหอยโข่งขึ้นมาเยอะเลยครับ วันนี้เลยพกสวิงมาครับ มาตักหอยโข่งนะครับผม นี่ครับผมตัวมัน ใสสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับผม เมื่อกี้เห็นอีกตัวนะครับ อ้าวได้แล้วครับผม นี่ครับสองตัวแล้วครับผม มันเริ่มลอยนะครับตอนคืน นี่นะครับผมหอยโข่ง ได้สอง โอ้ลอยอยู่กลางเลยครับ สาม ตัวที่สี่อยู่ไกลเลยครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับสวิงผม อ้าวได้อยู่ครับผม ตรงนี้ได้มา4ตัวนะครับ หอยโข่งธรรมชาติเลยครับผม ลักษณะหอยโข่งนะครับตูดมันจะแหลมๆนะครับผม ใสสวยครับใสสวย ปลาไม่กินเบ็ดนะครับผมมาหาเดินตักหอยดีกว่าครับ ไหนภูมิ นะ โอ้หนู โอ้หนูอีก นี่ครับลอยครับ เราอยู่ใต้หญ้าอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม เอาเวทมือดี แนบหน่อย อาศัยนี่
ตรงนี้มันหนามันไม่ค่อยอยู่
วันนี้ครับอีกตัวครับผม
คุยโรย
เสียละปะน้อย ด้านดูขยองฉัน มาเจอเซียนเก๋ที่คลองเลยนะครับผม แกพาลูกเดินแทงปลาครับ ดูครับนี่ หอยโข่งทั้งนั้นเลยนะครับ
หอยโข่งธรรมชาติ ให้ลุงตักไป
เซียนเก๋แกมาเอาไปเป็นกระสอบแล้วนะครับผมแถวนี้ <laughs> แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ
ไม่มีใครรู้นะครับ ถ้าคลิปนี้ออกไปไม่แน่
น่าจะร้างครับ
รู้สึกดูหนัง
แหวกตามจอกแหนนี่แหละครับมันไม่จมนะครับมันจะลอยให้เห็นอยู่เลยครับ
ตัดง่ายอยู่คืนไปตัดเอาข้างหน้าคืนมันก็
ไหนภูมิ น้องภูมิชี้เป้านะครับโอ้โหนี่ครับ หอยโข่งครับหอยโข่ง
ดูหามุกตัวตะวันร้อยบ่
เนามาที่โมจอดอีนี่เลยมรัวดะสตูอีนี่ให้รู้ฉันเถอะ แต่ภูมิเห็นอีกไหม
เจอแต่เซียนภูมิเซียนตัวน้อย
นอนดูการ์ตูนอยู่บ้านไม่ค่อยสบายครับชอบออกทุ่งครับน้องภูมิ นี่ครับผม
ยอดจดเยี่ยม
เจอไหมเออได้อยู่ ดูสำรอบนี่เป็นหน้าเหรอนี่
นี่
นะเคย ไม่จมครับผมหอยโข่งจะไม่จมนะครับ
นี่
นี่เมย์นะเมื่อกี้
เราแบบนุ่มอีมุกเนาะ มัน เล็กนะ
ปล่อยไป
มันต้องเวกหาเรื่อยๆ ถ้าเจอที่มันเนี่ยเต็มครับ
ถึงจะโดนตัวโดนอะไรมันก็ช่างนะครับมันไม่จมนะครับ
นี่มันนะ
ถ้าเป็นหอยเชอรี่จะจมนะครับ แต่หอยโข่งไม่จมครับถ้าตอนคืนอย่างนี้ นี่ครับตัวนี้ลอยมาอยู่ข้างเบ็ดเลยนะครับ ตัวใหญ่ด้วยครับผม
แล่นเราลืมตึก
ไหนผม ไม่ถึงบ่
นี่ ไปเบ็ด
โอ้โห มาใส่เบ็ดปลาก็ไม่กินเบ็ดนะครับผม มาเดินตักหอยเนี่ยครับผม กันพลาดครับกันพลาด น้องภูมิเดินชี้เป้าครับผม ดูครับนี่ มาเป็นคู่ครับ นี่ครับผมอยู่ติดฝั่งเลยนะครับ
เนี่ยไอ้ตรงนี้มันแม่ง3-4 ตัวเลย นี่ตัวหนึ่ง
โอ้เยอะเลยครับแถวนี้
นี่ตัวหนึ่ง
ตราจมูกไหม
ขึ้นตราไปไหน มันก็ขึ้น
โอ้โหโอ้เมนนะ นี่ครับผม
ที่เยอะ
หนึ่งนี่
โอ้ยลูกมันโตเร็วจริงเลยเต็มเลยเนี่ย
หนึ่ง เจอสองอันได้หนึ่ง
ปล่อยให้มันโตครับตัวเล็กๆ
นี่
ไหนภูมิ
ตรงนี้หนึ่งนู้นหนึ่ง นี้
นี่คือตาดีแท้ หนึ่งไหนอีก
นี่
อยู่ใกล้แท้
สอง
น้องภูมิเดินชี้เป้านะครับผมตอนนี้ โอ้ตัวนี้เป็นคู่เลยครับ หนึ่ง สองสาม
อันนี้ใหญ่มากเลย
เห็นทีละตัวสองตัวนะครับ โอ้นู่น อยู่ไกลๆนู่นนี่ครับอีกสองครับ
นี่ไง ของแม็ก เอาไปดู
อยู่ติดฝั่งเลยนะครับผมสองตัวครับผม
ตัวนะบอกฝั่งโน้น
ใหญ่เลยเนาะ
โอ้โหดูดึงครับ
เอาหอยเสร็จมาโดน กลับมาโดนเลย
เดินตักหอยแป๊บเดียวเลยนะครับ กลับมาโดนเลยครับผม
ไซส์ใหญ่อยู่
โอ้โหสวัสดีวะ
หน้านี้
โอ้โหปลาดุกครับปลาดุก ใสสวยนะครับใสสวย ตัวเหลืองๆเลยครับผม
ไม่ค่อยใหญ่ ไซส์สวย
โอ้โห เหลืองสวยมากเลยนะครับปลาดุกตัวนี้ มาดูผลงานของเซียนเก๋นะครับผม
นะครับพอได้อยู่ทั้งกบทั้งปลา
โอ้โห เขาถือฉมวกนะครับ <laughs> ผมใส่เบ็ดนี้ได้ปลาอยู่3ตัวครับ
ทั้งเขียดทั้งกบ
ดูครับผม กบตัวอย่างใหญ่เลยครับ ปลาก็ไซส์สวยนะครับ โอ้โห
พอได้ต้มเช้าอยู่ครับ
ถือฉมวกเดินทุ่งกับลูก2คนนะครับ หมานกับผมอีกครับผมได้แต่หอยครับ
เงา
นี่ครับผม ปลาได้อยู่3ตัวครับเดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าอีกทีหนึ่ง
กินหอยแรงดี
แต่หอยได้เยอะอยู่ครับ พอได้ต้มจิ้มน้ำจิ้มอยู่ครับผม เป็นหอยโข่งเลยนะครับตัวแหลมๆอย่างนี้ มายามเบ็ดรอบแรกก็ได้ปลาดุกไป3ตัวนะครับผม นอกนั้นก็เดินตักหอยเอาครับผมกันพลาด ได้หอยมาเยอะเลยครับผม หอยโข่งล้วนๆเลยนะครับผม เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมาดูกันรอบสองครับผม ตอนนี้กลับบ้านเอาหอยไปเก็บกันครับ มาครับตอนนี้ก็มาดูเบ็ดรอบสองนะครับผม มาดูคือคันนี้กันครับผม จมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า โอ้โหพันหญ้าอยู่ข้างล่างนะครับผม ต้องลงอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอ้โหปลาดุกครับผม โอ้โหใสสวยแล้วครับ โอ้ยายยังไม่ขาด โอ้ใสสวยครับใสสวย โอ้โห มาดูช้าไปหน่อยครับตายหรือเปล่าครับ นี่ครับผม ตัวบักเอฟเลยครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับผม นี่นะครับ ตายเลยครับผม นี่ครับผม มาดูรอบสองก็ได้อยู่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวแต่ใหญ่เลยครับผมปลาดุก แต่เสียดายมากครับตายครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนะครับผม มาครับ มาหากู้เบ็ดตอนเช้าๆกันครับผม โอ้โหคันนี้เหมือนจะโดนนะครับ ดึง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  มีลูกปลาอะไรนะครับ ปลาดุกครับผม ดินใหญ่นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับผม นะครับตรงนี้เหมือนจะมีดึงนะครับ แต่เบ็ดนิ่งมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับลากไปพันกอผักบุ้งแล้วครับ พันอีกแล้ว ยังอยู่ครับยังอยู่ ปลาดุกนะครับผม ติดกอผักบุ้งอยู่นะครับ นี่ครับผม โหตรงนี้มีประเด็นครับผม มีดึงอยู่ครับ พันกับหญ้าอยู่ข้างล่างอีกแล้วนะครับ ปลาช่อนครับ นี่ครับผม ตรงนี้เหมือนจะมีโยกๆนะครับ โอ้โห เป็นปลาเนื้ออ่อนครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับ มาดูผลงานเช้านี้กันนะครับผม ได้ปลาดุกอยู่2ตัวครับปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่งครับผม ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เลยครับ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ